ถ้ายืนอยู่นิ่งๆระเบิดจะสปอนใต้ตีน
ไหน
นี่หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู ว่าบนยานน่าจะปลอดภัยนะ
อย่า
กูหันได้แต่มันหันกลับเข้าคอมคืนเนี่ย คอมแม่ง เอ็งกู
อย่า ฝืนใจตัวเองไว้ฝืนใจตัวเอง
ออกจากคอมไม่ได้
เหมือนมึงเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ
ตึมตึมตึม
กูจะ
ตึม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  อากาศข้างนอกมันแบบ
ฮัลโหลฮัลโหล I'm back
เฮ้ยเหี้ย
กูเพิ่งเริ่มเองไอ้เหี้ยกูเพิ่งเริ่มเกม
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายเลย
เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้
ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะน่ะ
มัดที่ลงมาจะมีเสื้อผ้าใหม่อยู่ทางซ้ายของยานเลยทุกคนสามารถเลือก
เย้แค่
เองได้
ไอ้ไงวะไอ้เหี้ยโคตรเท่
มันต้องอะไรอ่ะ
กดยังไงกดยังไง
เจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดกดเลขเจ็ดครับ
ไอ้ยายังค่ะ
เดี๋ยวก็อย่างที่เห็นมีเสื้อผ้าใหม่มี emote ใหม่มีอีเวนต์สารพัดใหม่หมดเลยเอาไอ้ดิ
ปุ๊บ เฮ้ยของ
เฮ้ย
ของ โอ้ยมีคิดมากนี้ด้วย
เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรนี่ไอ้มังคุดเนี่ยของผมเนี่ยไอ้มังคืออะไรบอกมังคืออะไรวะ
ทิ้ง ทิ้งไงอ่ะ
เฮ้ยเพลงว่ะ
อ๋อเปิดเพลง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
วิทยุ
ไอ้ยา
เฮ้ยพอดีเลย
ที่เปิดเพลงเหรอ
เฮ้ยไอ้ไม้
พอดีเลย
มึงลองกดเจ็ดดิ
ไอ้ มาได้มาเลย
เอ้ย
โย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 
ยก
โยโยโย
กูเสียตังค์มา60 บาทเพื่อไอ้นี่นี่นะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
เขาไม่ชอบเสียเพลง
อ้าวกูโดน
โอ้ยมึงเอาลำโพงไปไอ้เหี้ย
ไอ้เคลูกเพลงกูบอกเพลงสตันได้
สตันยังไง
มึงเดินไปใกล้ๆแล้วมันได้ยินเพลงมันจะหยุด
จริงเหรอ
ต้องใกล้กว่านี้ไอ้เคต้องใกล้กว่านี้ลูกเพลงกูต้องใกล้กว่านี้
โอ้ยโอ้ย
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
ไหนวะ
เนี่ยเห็นสองตัว
อุ้ยมาแล้ว
ไม่สองตัวไม่สองตัว
เฮียแล้ว
สวย ถ้าผีมามีวิธีแก้มีวิธีแก้
เขา
ถูไว้ดีไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
มึงเข้ามาดิถ้ามึงเข้ามา
กูเห็นตีมันทีเดียวแตกเลย
ไม่ตีมันทำเชี่ย
สู้สู้
อย่า
สู้สู้
เพื่อมนุษยชาติตายไปแล้วมึงเฮ้ยกูทำได้กูทำได้จริง ไม่จริง ทำไมกูเก่งจังวะเนี่ยทำไมกูเก่งกว่ากูงง
หน้ามืดตามัว
ไหนๆกูขอยืมบ้างดิ เฮ้ยสายดูดสายดูด
เอ้า
เฮ้ยสายดูดไอ้เหี้ย
ตายดู
เอ้า ตายดู
ไอ้เหี้ยโดนไฟ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มืออะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยไททัน
ไอ้ไททัน
อย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับมันไม่เห็นไม่เห็นก็เหี้ยอะไรแต่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย
ชอบเสียงกรี๊ดเอเควะ
ขั้วกับไฟฉายยังใช้ได้นะอ่ะปลาเข้า
ลองไอ้นี่ดิ ลอง
เฮ้ยมันใช้ไม่ได้วะ
ไหนสเปรย์
เอาสเปรย์ไปฉีดมนุษย์ต่างดาวอ่ะกูว่าได้อยู่ เพื่อเหี้ยอะไรวะ
ทุกคนได้ยินเสียงป่ะเงียบเงียบเงียบทุกคนเงียบเงียบ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้สัตว์ เอาจริงเอาจริงจัง
พระจันทร์ เฮ้ยฟ้าผ่าไอ้เหี้ยฟ้าผ่า
อย่าไปกลัวแค่ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเหรอ
speedrun speedrun
ซื้อสเปรย์ไม่ได้ทุกคนไม่มีตังค์หรอก
ไม่มันจะมีของมาฟรีมันจะมีของมาฟรีรอก่อน
ไหนวะอุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจโคตรไม่ไว้ใจ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ไอ้ของฟรีของฟรีของฟรี
ของมาแล้วของมาแล้ว อุ้ย
ซุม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 
วิ่งระเบิดระเบิดระเบิด
นี่อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ฟ็อกซี่หรือเปล่าฟ็อกซี่เมื่อกี้
คืออะไรวะ
อะไรวะ
เรดาร์ booster อะไรสักอย่างปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยของดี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 
รถไฟวะ มันคืออะไรวะ
เจโด คืออะไรอ่ะ
เท่ยังวะ
โอเคถ้ามึงบอกว่าท่องบทสวดอะไรสักอย่างมึงเหมือนพระเจ้านะ
พูดตามกู
ใช่เครื่องที่ตีวิปครีม
ทุกคนพูดตามกู <coughs> สัตว์โลกทุกคนนะพูดตามผมนะครับอาระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
โตมาเข้ามา
ใครไม่ศรัทธาไอ้เหี้ยชูนิ้วกลางใส่หลวงพ่ออย่างนี้ได้ยังไง
ศาสนาผมนิ้ว
ขอให้พระเจ้าสถิตกับพวกท่าน
และกับพวกท่านด้วย
และสถิตกับท่านด้วยอาเมน
เฮ้ยเอเคเขาบอกให้กดคิว
ว้า
ที่จริง
จบ
modify ไอศครีมอ่ะคือมันง่ายสุดแล้วมันจะช่วยเราด้วย
นี่ใช้คำว่าง่ายสุด
แต่เราก็ยังอุตส่าห์ตายกันอยู่ดี
ง่ายยังไงกูก็ไม่เข้าใจง่ายยังไงทำไมกูต้อง
เรื่อยเรา ยากอยู่นะ
Surface Explosive อะไรอ่ะ
ตายคนแรกทุกครั้งไป โย
ทุกคนระวังระเบิดนะรอบนี้ระเบิดจะเยอะเป็นพิเศษถ้าเกิดเราใช้สติปัญญา ไม่ตายรับประกัน
เหลือแค่มีเพลงฟังด้วยโคตรเฟี้ยวเลย
ไหนครับ
Oh shit.
เนี่ย กูเพิ่งถามเว้ยเสียงใครอ่ะกู
นั่นแหละมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยแต่มันโคตรเร็วเลยอ่ะต้องรีบวิ่งแหละ
มันมาได้ปะมาได้ไอ้เหี้ย
เชี่ยมึงก็แค่สไลด์เวลหนึ่งเหรอวะ
มาได้
นี่ทางนี้ทางนี้ไปไหน
อันนี้เหรอปะ
อุ้ยตกใจจังเลย
ของแต่ละอย่างมึงนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยไอ้เหี้ย
สลาม
ไปสไลด์ตัวมาสไลด์ตัวมา
ว้าย
เฮ้ยปืน
ข้างหน้ามี ระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมาก โอเคว่าเราไป
ไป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 เหลือสองคนแล้ว
โอเค เชี่ยวว่ะเราลอกกันได้จริงเหรอเพื่อนยอดเลยว่ะ
นะสุดยอดคนที่อ่อนแอเท่านั้นแหละที่จะตาย
ก็พูดไปก็เพื่อนกัน
ไอ้ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวมาแล้วมาเดี๋ยวมา
เฮ้ย
เยโดเรารอด
ไป แล้วกูมาพร้อมกับของด้วยไงประเด็นน่ะกูมาพร้อมกับของเอ้าประตูทางเข้าอยู่ไหนวะ
ปิดทาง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 เย้
ประวัติศาสตร์ของเนื้อเรื่องนี้ก็ประมาณว่ากูไปสู้กับเอเลี่ยนประมาณ1,000 ตัวแล้วรอดกลับมาได้แบบเฉียดฉิว
เอเลี่ยนตัวสีฟ้าที่เดินไปเดินมา
เออมันรวมกันอยู่ในนั้นแหละ1,000 ตัว
ด่านนี้อย่ายืนเฉยๆทุกคนเดินขยับตลอด
แปลว่าอะไร
ก็คือถ้ายืนอยู่นิ่งๆระเบิดจะสปอนใต้ตีน อย่ายืนใกล้กันทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อย่ายืนใกล้กันแล้วก็อย่ายืนนิ่งด้วย
ว้าย ตายยังเหรอ <laughs> เรียบร้อยไอ้เหี้ย ไปแล้วหนึ่งศพ ไอ้ไม้มึงอยู่ไหน
เอาเยี่ยโตตายไปแล้วไอ้บ้า
<laughs> ก็รีบเหลือเกินเหรอ
คนนำตายไม่หยุดเลยเยอะ
โจ
ไอ้ไม้ระวังไอ้ไม้ระวังไอ้ไม้ลองหันหลังดู
บอกเอ้ยบอกเอ้ย
อุ้ยเหี้ยโอ้
ว่าบนยานน่าจะปลอดภัยนะ
อยาก
ยานพ่อมึงก็ปลอดภัย
ที่พูด
บนยาน
ขอโทษที่พูดอะไรไม่คิดขอโทษ
บนยานปลอดภัยก็เหี้ยละ อีเวนต์มึงก็เหี้ยเกิน